ราคาไข่ไก่ขึ้นสูง การปรับราคาทำให้ร้านค้าและผู้บริโภคต้องหาทางใหม่ ในวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ได้ประกาศปรับราคาไข่ไก่ขึ้นเพิ่มอีก 20 สตางค์ต่อแผง ซึ่งส่งผลให้ร้านค้าทั่วประเทศต้องปรับราคาขายไข่ไก่ขึ้นด้วยการปรับราคานี้ส่งผลกระทบกับผู้บริโภคที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มในการซื้อไข่ไก่ และยังส่งผลต่อกลุ่มธุรกิจที่ขายไข่ไก่ ด้วยเช่นร้านขายส่งไข่ไก่ และร้านอาหารตามสั่ง ในจังหวัดกาญจนบุรีก็ไม่พลาดที่จะรับผลกระทบจากการปรับราคานี้ นางสงบดิษฐประชาหรือเจกิฟผู้จัดการศูนย์จำหน่ายไข่ไก่กาญจนบุรี เปิดเผยว่าการปรับราคานี้ส่งผลให้ราคาไข่ไก่เบอร์ศูนย์ที่ปัจจุบันขายอยู่ประมาณแผงละ 145 บาท จะปรับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 151 บาท ซึ่งส่งผลให้ลูกค้ากลุ่มหนึ่งเลือกที่จะไม่ซื้อไข่ หรือเลือกซื้อน้อยลงเนื่องจากเศรษฐกิจที่ไม่ดีการปรับราคานี้ยังส่งผลกระทบต่อกำไรของร้านค้าที่ขายไข่ไก่ด้วย เนื่องจากร้านค้าต้องรับไข่ไก่มาในราคาที่สูงขึ้น แต่กำไรไม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นอกจากนี้การปรับราคานี้ยังส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคด้วยมีการสังเกตเห็นว่ากลุ่มลูกค้าที่มาซื้อไข่ไก่มักจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อโดยการซื้อเพิ่มจำนวนมากขึ้น เมื่อราคาตกลงแต่เมื่อราคาเพิ่มขึ้นกลับจะลดลง ซึ่งเป็นผลมาจากสภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้ชาวบ้านไม่มีกำลังซื้อมากนัก นอกจากนี้การปรับราคานี้ยังส่งผลให้ร้านอาหารตามสั่ง ต้องปรับราคาเมนูที่ใส่ไข่ไก่เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งมีผลต่อกำไรของร้านค้าเหล่านี้ด้วย โดยทั้งนี้การปรับราคาของไข่ไก่เพียงแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ และผู้บริโภคเท่านั้นแต่ยังเป็นภาพลักษณ์ของสภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนในช่วงนี้ ซึ่งต้องการการปรับตัวและแนวทางใหม่ ในการดำเนินชีวิตในสถานการณ์เช่นนี้ต่อไป